เอาไว้บอกว่ารักเธอ อยากที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นหางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการรัก เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่เอาไม่เอาฉันรอจะคุยกับเธอ เรา อยู่ลองรู้ ว่า กับหัวใจมันคงเสมอ รักที่เขามีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นคำคืนเธอคงฝันไว้ไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นคำคืนเธอจะนึกถึงมันไม่เคยมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไปต้องลำในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันก็คำอยากอยู่ประจำเช้าทุกวันต้องมาให้เธอ อยู่ล้อมรั้ว กับหัวใจเป็นคนเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ เรื่องของคือเธอคงฝันไว้ไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นคำคืนเธอจะนึกถึงมันไม่เคยมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไปต้องลำในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันก็คนอยากอยู่ประจำทั้งเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไปต้องลำในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันก็คนอยากอยู่ประ จำเช้าทุกวัน ไม่ได้ยินว่ารักเธอยังไม่ไปต้องลำในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันคือความเป็นอย่างอยู่ประจำตอนเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไปต้องลำในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันคือความเป็นอย่างอยู่ประจำตอนเช้าทุกวัน เข้ามาแล้วเธอ แม้ทุกทุกคืนต้องหา ฉันยังมีใจให้เธอ แม้ทุกทุกคืนต้องหา ฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอรัก ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ วันนี้มือกีตาร์ได้ feel จัดเลยครับผมขอบคุณมิตรรักนักรำด้วยแล้วกันนะครับที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับผมยังไงก็ เดี๋ยวอีกสักครู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายกับพวกเรานะครับผมพวกเราก็ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผิดมั่งถูกมั่งก็ถือว่าพวกเรายังเป็นน้องๆกับวงการดนตรีอยู่นะครับผมยังไงก็ พวกเรานะครับ First Entertainment ยังต้องการเจ้าภาพอยู่นะครับมีงานเป็นการค้างคาใดก็อย่าลืมได้ใช้พวกเราแล้วกันนะครับผมรับรองว่าราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น4คณะ7คณะ15คณะพวกเราก็มีนะครับผม
ครับผม
ก็อีกสักครู่แล้วกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับป้าตุ้มหรือว่าตุ้มทองนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเจอกันกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาขึงหนังแล้วก็มิตรรักนักรำทั้งหลายด้วยนะครับผมยังไงก็ คำพูดคำจาใดไม่สุภาพในค่ำคืนของวันนี้ก็ขอประทานอภัยกับวัยรุ่นมั่ง คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายด้วยแล้วกันนะครับผมถือว่าพวกเรายังเป็นเด็กๆนะครับไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเจือปนนอกจากว่าอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้มีรอยยิ้มกลับไปนะครับผม ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับพวกเราแล้วกัน